สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องโคมไฟจากหนังสือพิมพ์ มีผู้จัดทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวธนวรรณ คำลือ สอง นางสาวปันธิลา คุณสาร สาม นางสาววรัญญา เศรษฐเพ็ง สี่ นางสาวศิลาพร บุพศิริ คุณครูผู้สอน คุณครูพิชญภัค สมปัญญา ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญรับฟังการนำเสนอที่มาและความสำคัญจากเด็กหญิงธนวรรณ คำลือค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันคนทุกเพศทุกวัยต่างมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เช่น การรับผิดชอบหน้าที่การงาน จึงไม่มีเวลามาสนใจกับหนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช้แล้ว จึงไม่รู้ถึงประโยชน์ของหนังสือพิมพ์ ว่าสามารถนำมาประยุกต์เป็นอะไรได้บ้าง และในการทำงานของแต่ละอาชีพก็ต้องการแสงสว่างที่เพียงพอในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะถนอมสายตา ซึ่งในปัจจุบันนี้โลกมีเทคโนโลยีมากมายที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือประดิษฐ์สิ่งของหลากหลายที่สามารถให้แสงสว่าง เช่น ไฟฟ้า หลอดไฟ หนึ่งในสิ่งของที่ผู้คนใช้มากคือ โคมไฟ ทางคณะผู้จัดทำจึงคิดที่จะทำโคมไฟจากกระดาษหนังสือพิมพ์ เพื่ออ่านหนังสือทำการบ้านในยามค่ำคืน จึงเล็งเห็นความสำคัญในฐานะที่เราเป็นนักเรียน เราก็สามารถประดิษฐ์โคมไฟด้วยตนเอง เพื่อประหยัดทรัพยากรที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนำสิ่งของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ให้มีคุณค่า สอง เพื่อลดปริมาณขยะและของเหลือใช้ในบ้าน โรงเรียน ชุมชน สาม เพื่อให้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ค่ะสำหรับขอบเขตของการศึกษา ระยะเวลาในการศึกษาค้นคว้า สิบห้า มกราคมจนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นโครงงานเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์จากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาเกี่ยวกับโคมไฟ ค่ะสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่มีความสะดวกสบายและยังสวยงาม สอง มีความเข้าใจในหลักการแนวคิดและจุดมุ่งหมายของการรีไซเคิลมากขึ้น สาม ได้รับการปลูกฝังจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของวัสดุเหลือใช้
ค่ะ สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง หนังสือพิมพ์ สอง ปืนกาว สาม หลอดไฟ สี่ เทปใส ห้า กรรไกร หก ไส้ปืนกาว สำหรับวิธีการจัดทำโครงงาน หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำสิ่งประดิษฐ์ สอง นำกระดาษที่ตัดแล้วนั้นมาม้วนให้เป็นรูปทรงหลอด โดยม้วนในแนวเฉียงและเริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งของกระดาษ สาม เมื่อม้วนจนสุดปลายกระดาษนำเทปใสมาติด สี่ ทำซ้ำในข้อหนึ่งถึงข้อสามจนได้หนังสือพิมพ์ที่ม้วนแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอัน ห้า นำหนังสือพิมพ์ที่ม้วนแล้วมาเรียงทีละชั้นแล้วเชื่อมกันด้วยปืนกาว หก เมื่อกาวที่ติดแห้งแล้วนำโครงนั้นมาครอบติดกับหลอดไฟ เจ็ด เสียบปลั๊กหลอดไฟและพร้อมใช้งานทันทีค่ะ
ค่ะ สำหรับผลการศึกษา จากการศึกษาการสร้างโคมไฟสิ่งประดิษฐ์จากเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้ ผู้จัดทำได้มีโอกาสนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้และมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เช่น ความพอประมาณ โดยที่งานประดิษฐ์นี้มีความเหมาะสม สามารถใช้งานได้จริงและไม่ยากจนเกินไป แถมยังประหยัดเวลาอีกด้วย สมาชิกในกลุ่มทุกคนเรียนรู้ที่จะประดิษฐ์ของใช้ในชีวิตที่มีประโยชน์ จากของที่เหลือใช้ ความรู้นี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้เมื่อเกิดเหตุการณ์คับขันต่างๆ หรือในชีวิตประจำวันก็ย่อมได้
ค่ะสำหรับสรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะ สรุปผลการศึกษาจากการจัดทำโครงงานพบว่าสิ่งของที่เหลือใช้อย่างเช่นกระดาษหนังสือพิมพ์เก่า และหลอดไฟที่ไม่ใช้แล้ว สามารถถูกนำมารีไซเคิลจนกลายเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ดังเช่นโคมไฟ ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยตรงในด้านความพอประมาณ ด้านความมีเหตุผล และด้านภูมิคุ้มกัน คณะผู้จัดทำได้รับประสบการณ์และข้อคิดมากมายในการทำโครงงานนี้ ซึ่งพวกเราพบสิ่งที่ดีและอุปสรรคในการทำงาน จากการทำโครงงานนี้เราพบว่ากระดาษจากนิตยสารซึ่งมีความแข็งแรง สีสันมันวาว และหนากว่ากระดาษทั่วไป เมื่อนำไปม้วนแล้วจะมีความแข็งแรงหนาแน่น ไม่ยืดหยุ่น และยากต่อการตัดแต่ง ซึ่งไม่เหมาะสมในการทำโครงงาน เท่าที่ควร พวกเราจึงคิดว่าการใช้กระดาษบางๆ เช่น กระดาษหนังสือพิมพ์จะทำให้การม้วน การนำมาประกอบกันเป็นโคมไฟ และการตัดแต่งง่ายมากยิ่งขึ้น ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะ หนึ่ง คณะผู้จัดทำได้รับประสบการณ์และข้อคิดมากมาย สอง กระดาษหนังสือพิมพ์มีความแข็งแรงและสดใส สาม พวกเราพบทั้งสิ่งที่ดีและอุปสรรคในการทำงานมากมายค่ะ
ค่ะ สำหรับพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ